Summoner คนใหม่ฮีสและ monster ตัวใหม่ที่เพื่อนๆจะได้ง่ายมากๆ แล้วโหดมากๆเกินคำบรรยาย สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Summoners War Chronicles ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆ แล้วพามาดู Summoner คนใหม่และ monster ตัวใหม่ที่เข้ามาในการอัปเดตครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองดูเรื่องราวของ Summoner ฮีสกันหน่อยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้จะเป็นคลิปจาก Official ของเขานะครับโอ้ ภาพสวยมาก เสียงภาคญี่ปุ่นด้วยนะครับเนี่ย มือสังหารคนแรก นี่มันห้องวิจัย เรียบร้อย <laughs> โหด โอ้ย ตัวละครอย่างเท่ ดูกล้ามของเขาเป็นมัดเลยครับ โอ้ ทำดีมาก นี่เป็นเรื่องราวเลยนะ มือสังหารแต่ปล่อยเวทได้ อ๋อ ไม่ใช่ เสก summon นะครับ summon ออกมา เขียวฟ้า <laughs> โอ้ เรียบร้อย โอ้ภาพโคตรสวยอะจริง มุมนี้น้องเคียว เรียบร้อยแล้วไหม หลบหนีไปได้นะครับ สุดยอด He's ว้าวมาก นี่ก็คือมือสังหารคนแรก ตัวละครใหม่นั่นเอง มีกรอกโค้ดรับของรางวัลได้ด้วยนะ อย่าลืมไปกรอกกันนะครับสำหรับ summoner คนใหม่ฮีสเราก็จะได้ต่อเมื่อเพื่อนๆเล่น summoner ตัวไหนก็ได้ ให้มาถึง quest ในเรื่องคาร์ลาน เมื่อไปถึงคาร์ลานแล้ว และทำการเคลียร์ quest การทดสอบของทหารรับจ้าง เราก็จะสามารถได้รับ quest ก็จะเป็นผู้สืบทอดของวีรบุรุษ เขาก็จะให้เรามาต่อสู้ในลานประลอง เราก็มาทำการต่อสู้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่ออาชีพใหม่ของตัวละครลง skill ไปก่อน จากนั้นก็มาคุยกับสมาชิกทหารรับจ้างคริสเพียงเท่านี้ก็จะปลดล็อก summoner คนใหม่ เราก็ไปสร้างตัวละครได้เลยนะครับ บอกเลยว่าใช้เวลาในการเล่นไม่นานแป๊บเดียวเท่านั้น ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆกดหน้ากองกำลังแบบปกติจะอยู่ตรงนี้ หน้ากองกำลังทหารรับจ้าง เงาขาวจะอยู่ตรงนี้นะครับ และคิดสภาพในอนาคตเดี๋ยวจะมีตัวละครเพิ่มเติมมาอีกเยอะแน่นอน แต่เราไปลองดูตัวละครนี้กันก่อนนะครับข้อดีในการเล่นฮีชเขาจะไม่มีคำแนะนำในการเล่น แต่จะสามารถปลดล็อกเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ที่จำเป็นต่อการเติบโตได้ ส่วนในการปรับแต่ง summoner ก็มีพวกปรับแต่งใบหน้า มีนะครับแบบนี้มีอยู่ดวงตาเข้มเรียกได้ว่ามีใบหน้าหลายแบบอยู่นะครับแต่ผมขอเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันแล้วก็สีผิวเนี่ยเราสามารถปรับได้ด้วยแล้วก็สีของดวงตานะครับเราเอาเป็นสีนี้แล้วกันนี่ตัวละครก็จะเป็นทรงนี้จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยแล้วเขายังมีให้เลือกทรงผมด้วยสีผมก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับผมเลือกเป็นสีดำแล้วกันโดนแดดไม่ไหม้หน่อย <laughs> แล้วก็กดสร้างเมื่อสร้างมาเรียบร้อย นี่ก็คือฉากการเปิดตัวละครของเขา เท่มากเลเวล 80 โดยที่เราไม่ต้องเก็บถึงแม้จะไม่มีคำแนะนำแต่เขาก็จะมีเนื้อเรื่องให้เรารับชมเราก็จะได้รู้เรื่องราวของตัวละครได้มากยิ่งขึ้นว่ากลุ่มทหารรับจ้างเป็นยังไง ฉากการต่อสู้นะครับปึ๊บ โอ้โหดู ควงอาวุธในมือ แล้วก็ปั่นเข้าไป skill น่าจะเท่แบบอย่างนี้เลย ของจริงนะครับจะไปสู่อาณาจักรคาลานแล้วสินะมาเจอกับอีกหนึ่งกองกำลัง โดดหายตัวเข้าหลัง นี่มันจับคนมาสังเวยเหรอจะเกินไปแล้วนะการสังเวยเสร็จสิ้นตัวบอสตัวนี้น่าจะโหดโอ้โหและอย่างเท่ ปาดทีหายหมดอย่างนี้ นี่แหละครับ การที่เราอัญเชิญ ไม่ดู ก็จะเจอตัวนี้ แต่มันไม่ขนามือเราหรอก เรามาพร้อม summon นี่ก็คือฮีช แต่เวลาบวก ดูสิ เพราะเราไม่ได้มีตัวคนเดียวเรามี monster ด้วย ปึ๊บโดดหลบก่อน หายตัวได้อุ้ยโอ้โหมีแยกเงาพันล่าง เกินไปแล้วเกินไปแล้ว หิวนิดนึง เท่มาก นี่เงาสี่ล่างแล้วนะ รวมตัวเขาเองก็เป็น5นะครับ เท่มากเท่มากโอ้โหถ้าเจอบอส พามิซ่าน่าจะโหดมากๆต้องไปนั่งหลบ skill ด้วยแล้วก็มาแล้วมาแต่อาวุธจะเท่เกินไปแล้วนะเมืองเฮนมอนตอเชียร่านี่เมืองใหม่สินะครับก็คือพวกอาวุธเขามีมาให้หมดเลยนะครับเป็นบวก15ทุกอาวุธชนิดธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุความมืดธาตุแสงธาตุแสงออร่าก็จะเป็นแบบนี้ธาตุลมธาตุไฟโอ้โหโคตรเท่แล้วก็ธาตุน้ำนะครับก็เพื่อให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่เรายังไม่ต้องไปฟาร์มหาของอุปกรณ์และในอนาคตเราก็ไปตีบวกอุปกรณ์มาเล่นเพิ่มเติมได้เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่อยากเล่นเพราะเราจะได้ตัวละครนี้แบบง่ายๆเลเวล80โดยที่เราไม่ต้องอัปเกรดในเรื่องอาวุธนี้ก็จะมีอีกหลากหลายรูปทรงก็มีทั้งอาวุธหลักและก็ปลอกแขนเขาก็จะมีความเท่ของเขานะครับในระดับหนึ่งขึ้นอยู่กับอาวุธของ dungeon นั้นๆส่วนในเรื่อง skill อย่างที่เห็นนะครับว่า skill ของเขาเนี่ยก็จะมีความเท่มากๆไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ตาม ถ้าเป็นธาตุน้ำเนี่ยก็จะสามารถยุได้และทำให้ศัตรูติดตาบอดนานถึง7วิ และก็ยังมี skill นี้ Ice Shadow Step แต่ถ้าเป็นอีกชนิดของ skill ก็จะเป็น skill เปิด buff นะครับ แล้วก็ skill ที่ 3 หายตัวและโดดจิ้ม ถ้าธาตุลมเนี่ย แบบนี้เลยครับ ตีวงกว้างแล้วก็ท่าไม่ตาย แบบนี้ได้ด้วย และธาตุน้ำครับ แบบนี้ ยิ่งมี summon เท่ๆนะครับ ความเท่ก็จะเพิ่มไปอีก แล้วก็ skill ธาตุแสงนะครับ จากที่ดูในเรื่อง skill ของเขาแล้ว ในส่วนของ status ผมว่าถ้าเราหาอุปกรณ์ไปทาง cri rate cri damage ทำ cri damage สัก 300%น่าจะแจ่มว้าวมากๆ แล้วก็โหดด้วย ก็จะสามารถจบศัตรูได้ หรือว่าเราจะบิวเล่นเป็นสายแทงก็ได้ เพราะอย่างที่เห็นเขาก็จะมีพวก skill ยั่วยุด้วย แต่เล่นเป็นสายฆ่า pure ๆ น่าจะดีมากกว่า หากโจมตีติด critical ทั้ง 3 ฮิตสุดท้าย เขาจะเมินเอฟเฟกต์ต่อต้านความตายของศัตรูได้เรียกได้ว่าโกงมากเลยนะ ฉะนั้นเราต้องไปเล่น summoner คนใหม่กันแล้วล่ะ แน่นอนก็จะมี monster ตัวใหม่ด้วย ก็จะเป็นราชา fairy ซึ่งเขาก็จะมีทั้งหมด 5 ธาตุด้วยกัน ธาตุมืด ธาตุแสง ธาตุลม ธาตุน้ำ และก็ธาตุไฟ โดยพื้นฐานแล้วตัวละครเท่อยู่แล้วนะครับ ยิ่งแยกเป็นสีอีก ความเท่ก็จะเยอะมากขึ้นอีก ส่วนถ้าถามว่าธาตุไหนดีบ้าง ต้องบอกเลยว่าดีทุกธาตุ อย่างธาตุไฟ เขาก็จะมีพวกเปิดเกราะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง damage ตามสัดส่วนของ HP สูงสุด มีมึนงง มี damage ตามสัดส่วนของ HP สูงสุดของตนด้วย แล้วก็มีลอยได้ ก็คือจะทำให้ศัตรูติดสถานะลอยได้นะครับ ส่วนธาตุน้ำเนี่ยก็จะลด movement speed damage ตามสัดส่วนของ HP เป้าหมาย เพิ่ม damage ที่ได้รับ มีในส่วนของเมินเอฟเฟกต์ที่ต้านทานต่อความตาย มีลด cooldown ของ skill นะครับ ตัวลด cooldown ของ skill เนี่ยจะมีน้อยมาก และส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่ดีๆทั้งนั้น ซึ่งอันนี้ธาตุน้ำนะครับก็มีแล้ว มีดึงได้นะครับ มี damage เมินเอฟเฟกต์ลด damage ส่วนธาตุลมเนี่ยมีลดเวลา cooldown ของ skill และยังไม่พอนะ มีลดความเร็วในการฟื้นฟู mana ระดับ 10 ด้วยกัน คือสูงสุดอาจจะอยู่ที่ระดับ 10 mana ไม่ต้องขึ้นกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีเพิ่มระยะเวลา cooldown ของ skill ส่วนถ้าเป็นแสงมืดเขาก็จะมีพวกอมตะ มีปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง มีเพิ่ม damage ที่ทำได้ มีลดเวลา cooldown ของ skill นะครับ และก็จะมี damage ตามสัดส่วนของ Attack Speed ยิ่งความเร็วของเราเท่าไหร่ ก็จะตีเร็วมากยิ่งขึ้น และส่วนธาตุความมืดก็จะมีลด def เพิ่ม damage ที่ทำได้ damage โจมตีจุดอ่อน ขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลัง และยังมี damage เมินเอฟเฟกต์ลด damage นะครับ ก็เรียกว่าดีทุกธาตุ ถ้าเป็นไปได้เก็บคอลเลกชันมีให้หมดทุกตัวได้เลยยิ่งดี โดยเฉพาะแสงมืดนะครับ เพราะว่าเขาจะมีตู้ summon มาด้วยกัน 3 ตู้ แล้วก็จะเป็นเพิ่มโอกาสการได้รับตัวละคร แสงมืดมากยิ่งขึ้นมากกว่าตัวละครอื่นๆ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เปิดให้ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดสักนิดนึง ก่อนอื่นผมก็พาเพื่อนๆมาดูในส่วนของกิจกรรมกันก่อน กิจกรรมที่เขามีนะครับก็จะมีกิจกรรมเช็คอิน ผู้เล่นเก่ากลับมาบวก เราสามารถมารับของตั๋วเปิดสุ่ม scroll คัมภีร์เวทมนต์ได้จากการ login นะครับ วันที่ 1 ได้100วันที่ 3 เนี่ยได้ scroll ข้าม วันที่ 4 ได้อีก100วันที่ 5 นะครับได้ scroll ข้าม มี login เป็นหนึ่งเดียว อยู่บ้านเราเล่นผ่านมือถือหรือ PC ก็ได้ได้ทุกที่ทุกเวลา ก็จะได้รับของรางวัลอีกนะครับ ง่ายๆเลยก็คือสลับ login นั่นเอง ทั้งมือถือและก็ PC เหมือนรับของรางวัล 2 เท่า 2 ต่อ และต่อมานะครับกิจกรรมที่ระลึกรวบรวม essence ของ fairy เพียงแค่เราทำการเคลียร์ quest เล่นซ้ำเคลียร์วิธีการเติบโต เคลียร์ท้าทายรายวันก็จะได้รับปีก fairy หรือ essence ของ fairy นะครับซึ่งถ้าเรามีเรียบร้อยแล้ว เราสามารถไปรับของรางวัลจากตรงนี้ได้ ก็จะมีทั้งเงิน มี scroll ส้ม มีพลังงาน มีชิ้นส่วนเดวิมอนเขาแจกอย่างนี้นะครับไปเยอะมากๆ จนไปถึงคัมภีร์ผูกสัมพันธ์ราชินี fairy มืด และราชินี fairy แสง ได้ทั้งมืดและแสง ราชินี fairy ก็จะเป็นตัวละครนี้เลยครับ นี่ อันนี้ร่างจะไม่ปลุกพลังนะ ส่วนร่างปลุกพลังนะครับก็จะมีปีก อันนี้ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม ส่วนตัวแจกก็จะเป็นธาตุแสงแบบนี้นะครับ แล้วก็ธาตุความมืด ซึ่งแน่นอนเป็นตัวละครตั้งต้น5ดาวพื้นฐาน ถ้าถามถึงความเก่ง เก่งหมดนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสาย healer แต่บางตัวนี้ก็จะมีฟื้นฟู SP มีคืนชีพ มีเพิ่มพลังโจมตี มีปลดเอฟเฟกต์มีลด cooldown นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวละครธาตุนั้นๆ แต่ธาตุแสงมืดเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น2ตัวละครที่ควรจะปั้น เพราะยังไงเราก็จะได้ฟรีอยู่แล้ว กิจกรรมดีๆ แบบนี้ไม่ควรพลาด แต่เราต้องเล่นทุกวันนะครับ เพราะ 30 วัน เราก็จะได้รับราชินี fairy มืด100วัน เราก็จะได้รับราชินี fairy แสง มี summon โชคลาภ กิจกรรม summon 14 วัน เพียงแค่เราลอง summon โชคลาภในตู้แบบนี้เลือกในส่วนของ summon ที่เราต้องการ จะเป็นตัวละครที่เรายังไม่มีก็ได้ หรือเป็นตัวละครที่เรามีแล้วก็ได้ แต่ได้เฉพาะ3ธาตุเท่านั้นนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้ว เราก็ลองกด summon กันดูจิ๊บใส่ไปหน่อย รู้เรื่องก็จะได้รับของรางวัลเลย ให้เราลอง summon ไปเรื่อยๆนะครับทุกๆวัน ต่อมาก็จะเป็นการผจญภัยบทใหม่เซียร่าบทแห่งการท้าทาย ก็มา login ก็จะได้รับของรางวัลนะครับ แล้วก็จะมีการท้าทายไม่รู้จบไปกับราชา fairy เขาให้เราไปท้าทายสวนแห่งการท้าทาย โอกาสการเข้า 100 ครั้งต่อสัปดาห์ เราก็จะเจอพวกอัศวิน ผู้พิทักษ์แห่งสวน ไปสู้และลองหวดดู เมื่อแต้มคะแนนถึงก็มารับของรางวัลนะครับ แน่นอนก็จะมีพวกใบ scroll ที่อัปเกรดตัวละคร ยังรวมไปถึงเดวิมอนด้วย และต่อมานะครับปาร์ตี้ Lucky Bomb ฉลองปีใหม่ เขาให้เราเนี่ยไปทำการเตรียมจุดระเบิด ใช้พลังงานเคลียร์จู่โจมเข้าร่วมเล่น arena หรือเคลียร์ภารกิจต่างๆนะครับเพื่อรับกล่องไม้ขีดไฟ clover เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มากดจุดระเบิดไฟพวกนี้ เขาก็จะมีของรางวัลในแต่ละรอบ ก็จะเป็นพวกตั๋วสุ่มกาชา หินหายาก ตั๋วข้าม และอื่นๆ ในแต่ละรอบของรางวัลจะไม่เหมือนกันนะครับแผนที่ที่2เนี่ยก็จะเป็นลูกแก้วผนึก artifact สีทองเขามีอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆ รอบที่ 7 บวกก็จะเป็นพลังงาน แต่รอบอื่นๆเนี่ยของดีมากๆนะครับของดีทุกรอบ ส่วนมากก็จะได้ใช้ ก็เรียกได้ว่ามีทั้ง summoner คนใหม่ monster แจกฟรี และยังมี monster ตัวใหม่ ที่เราควรจะต้องมีติดทีมกันอีกด้วยนะครับ ราชา fairy ไม่ควรพลาด เพราะทั้งดีทั้งเก่ง เก่งทุกธาตุเก่งทุกสี และความเท่แบบล้นเหลือล้นหลาม งั้นเดี๋ยวลองเปิดกันสักหน่อยนึงดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง จะได้เรื่องไหม เมฆม่วงหรือเปล่า เมฆไม่ม่วงก็กดข้าม ไปต่อนะครับ scroll รอบนี้ เมฆม่วงม่วง ไปต่อ ไปอีกสัก10ผมว่ารอบนี้แหละ แตกไหม ไปต่อ รอบที่ 4 ครับ อาจจะเป็นแสงมืดก็ได้นะ เฮ้ย ยัง ไปต่ออีก10เราต้องกดแบบรัวๆ อย่าไปกลัว นี่ไง ม่วงแล้วครับอู้สี่ดาวมาเยอะมาก <laughs> สี่ดาวเกือบเต็มหน้ากระดาน บางทีก็เกิน ขอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหน ข้าขอสาบานว่าจะปกป้องเจ้า วาคิรีฟ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องเปิดต่อไป10อาจจะม่วงแบบติดๆก็เป็นไปได้ ไม่มีก็เปิดต่อไปอีกมา ต้องมาแบบทีแล้วก็รัวๆไม่มีไปต่อเมฆม่วงเมฆลุงเมฆม่วงอีกสัก10 scroll อยากได้แสงมืดมาก ถ้ามีติด ID นี้เท่เลยนะครับ แล้วก็ไปต่ออีก10 scroll ของฟรีต้อนรับผู้เล่นกลับมาใหม่นี่นะครับม่วงเฮ้ย monster แสงลิสมีลิสแล้วแบบนี้ บางทีอาจจะเป็นราชา fairy แสง อีกสักตัว เข้ามาแล้ว ดวงมาเฉย ไปต่ออีก10แล้วกันนะครับ ไปต่ออีก10แล้วก็ไป10แล้วก็ไป10 10แบบรัวๆ ไม่ต้องกลัว เพราะยังไงเดี๋ยว ถ้าได้ตัวละครก็นะ <laughs> ไปครับ การันตีอย่างเงี้ยอีก10แล้วก็10สุดท้ายอ๋อได้แล้วได้แล้วแล้วเราก็กดรับมาก่อน ดูฉากการเปิดตัวหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โห โคตรเท่ เท่เกิน เรียกได้ว่าในเกม Summoners War Chronicles เนี่ยมีอัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับทำให้น่ากลับมาเล่นมากๆ อีกอย่างก็คือเราได้ของรางวัลในการ login การกลับมาเล่นด้วย แจกทั้งตั๋ว scroll เอามาให้เปิดสุ่มหาตัวละคร ทั้ง scroll แบบการันตี 5 ดาว นอกจากของแจกแล้วก็ยังมีเนื้อเรื่องใหม่ตัวละครใหม่อีกเยอะแยะมากมาย รวมทั้งอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับอย่างวิถี Summoner เนี่ยและเขายังมีพวกเพิ่มขีดจำกัดของตัวละครเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับถือได้ว่าตอนนี้เป็นหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดเลยก็ว่าได้ จากนั้นผมก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตประมาณนี้นะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะครับกับ Summoners War Chronicles มี Summoner คนใหม่เลเวล 80 ได้โดยที่เราไม่ต้องไปเก็บเลเวลหรืออัปเกรดที่เหลือเราก็แค่หาของมาใส่พร้อมกิจกรรมอีกมากมาย และ fairy ตัวใหม่ก็เท่ด้วยนะครับยังไง part นี้ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับ